สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องเถียงนาน้อยซอยยูคาเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งนกกระทาจ้า ก็เลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะจ้า มันก็เป็นนกกระทาสาวเด้อจ้า เพิ่งสิออกไข่ มีอยู่ประมาณ100กว่าตัวจ้ะ ซุมื้อนี้ไข่ได้ประมาณ70กว่าหน่วยเด้อจ้า สิมีตัวผู้อยู่ห้อง สิเลี้ยงเป็นแบบคอนโดเด้อจ้ะ คอนโดสามชั้น สองชั้น แล้วก็มีอีกสามชั้น หลังจากที่ห่างหายไปโดน บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ช่วงนี้บ่ทันได้ไข่เด้อจ้า อีกประมาณบ่าย 2 บ่าย 3เพิ่นสิเริ่มไข่ น่ะ เริ่มออกแล้ว ออกไข่มาแล้ว จะออกไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นระบบน้ำ ทีละชั้นละชั้น มันก็เป็นถังน้ำจ่ายน้ำลงมา อาหารก็ใส่ในท่อ PVC ตัด จ้า มื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดติดตามให้กับช่องเถียงนาน้อยซอยยูคาแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งดู๋ๆเด้อจ้า เกี่ยวกับนกกระทานี่เพิ่งหัดเลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า